สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมีทิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเล่นใน Throne and Liberty นะครับเพื่อนๆน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าเวลาเราจะอัปเกรดของนู่นนี่นั่นเนี่ยมันจะใช้ของเยอะมากเลยถูกต้องไหมครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็น craft ของถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะใส่ของฟ้าหรือต้องการที่จะอัปเกรดของอะไรก็ตามแต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่าของที่เพื่อนๆเนี่ย craft ไปแล้วเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องย่อยนะครับย่อยก็คือ dissolve ตรงนี้นั่นเองนะที่มันเป็นรูปเหมือนกับขวดยานั่นเองนะเพื่อนๆทราบไหมครับเพื่อนๆสามารถที่จะเก็บเป็น collection เพื่อที่จะเอาของออกมาได้ด้วยนะครับอ่ะ
지금 하고 계신 것보 다 더 좋은 장신 구도 만들 수 있 어요.
เพื่อนน่าจะสังเกตเห็นที่มันเป็นรูปสมุดนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะเวลาเรากดไปเนี่ยเราจะกดยังไงให้เรากดไปที่
천천히 둘러보세 요.
เอฟ สิบ นะครับแล้วก็ไปที่ Lithograph Book นะครับนี่เราจะเห็นของหมดเลยอย่างเช่น ยกตัวอย่างถ้านัดมี quest อันนี้ใช่ไหมครับนัดต้องการที่จะเหมือนกับ save ของไว้นัดสามารถที่จะกด add all ปุ๊บแล้วมันก็จะสามารถได้ของเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีทุกอย่างนะและที่สำคัญนะฮะเราสามารถที่จะได้ recipe อาวุธฟ้าได้อีกด้วยนะอย่างเช่นไอเนี่ยธนูอย่างเงี้ยนัดสามารถที่จะได้ธนูสีฟ้าได้แต่ถ้าสมมตินัดจะเอา dagger ใช่ไหมอะนัดกด search dagger ไปเนี่ยนัดอยากได้ dagger สีฟ้าสมมตินัดอยากได้ dagger สีฟ้านัดก็แค่ craft ของเนี่ยแทบจะ craft ของแค่นี้ทั้งหมดนะครับนัดก็ได้เลยแต่จะมีบางอันแต่จะมีของบางอันเท่านั้นนะฮะที่เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยมันได้มาจากตอนแรกแต่นัดดันย่อยไปแล้วนัดก็ไม่สามารถที่จะอัปเกรดของไปได้นั่นเองนะอันนี้ถือว่าเป็นข้อควรระวังนะครับเราได้ของเขียวมาเราอย่าย่อยของเด็ดขาดเรามา add เพื่อที่จะได้ recipe อันใหม่นั่นเองนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นถือว่าเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการที่เพื่อนๆสามารถที่จะได้ของฟ้าในเกมนี้นะฮะอ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนัดไลฟ์ทุกวันในช่วงเย็นๆนะครับประมาณสี่โมงห้าโมงเป็นต้นไปนะเข้ามาเจอกับนัดได้นะครับยังไงก็ขอให้เล่นให้สนุกนะครับแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีรีวิวมาหาให้นะครับว่าเกม Throne and Liberty เป็นยังไงแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
하고 계신 장신구 너무 반짝반짝.